สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสวรพงษ์จิมพีนะคะ ชื่อเล่นชื่อกิฟค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ก็มาจากโรงเรียนบ้านวังใหม่นะคะ วันนี้นะคะก็ ขอขอบคุณ โครงการคาเทคเติมพลังปัญญาปลูกต้นกล้าเยาวชนปี 2 นะคะ วันนี้ก็สนุกมากเลยค่ะ ได้ทั้งเข้าฐานแล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆ ก็มีทั้งเพื่อนใหม่ แล้วก็เพื่อนที่เคยเจอมาแล้วค่ะ ค่ะ ทั้งนี้นะคะ ความรู้ที่ได้ก็คือ เราได้ความรู้ทั้งขั้นตอนของการทำโครงงาน แล้วก็เรื่องของสมุนไพรต่างๆ ต่อสุขภาพค่ะ แล้วก็ ขอขอบคุณนะคะ โครงการคาเทคที่ให้พวกเราได้เข้ามาร่วมโครงการอย่างนี้นะคะ ก็อยากให้มีทุกๆ ปีต่อๆไปค่ะ อยากให้ทุกๆ จังหวัดได้เข้าร่วมโครงการคาเทคด้วยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงจุฑาทิพย์แก้วพิกุล มาจากโรงเรียนบ้านคลอง 13 ค่ะ ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณ Caltex เติมพลังปัญญาปลูกต้นกล้าเยาวชนปี 2 นะคะ โครงการนี้นะคะ ดิฉันได้รับความรู้เกี่ยวกับการทำโครงงานค่ะ แล้วก็ได้รู้เกี่ยวกับสมุนไพรค่ะในบ้านเรือนนะคะ ค่ะ ขอขอบคุณนะคะ Caltex เติม พลังปัญญาปลูกต้นกล้าเยาวชนปี 2 ค่ะ ที่มีกิจกรรมดีๆ แบบนี้ค่ะ ดิฉันก็จะนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปบอกต่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ แล้วก็อยากให้ผู้พี่ๆนะคะ มีโครงการแบบนี้อีกในปีต่อๆไปค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวุฒิพงษ์สารงาม ชื่อเล่นต้อมมาจากโรงเรียนบ้านบางบุรพาได้เข้าร่วมโครงการคาเทคเติมพลังปัญญาปลูกต้นกล้าเยาวชนปี 2 ผมมีความรู้สึก ดีใจและตื่นเต้นมากที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ และผมได้ความรู้เกี่ยวกับโครงการนี้เยอะมากเลยครับ โดยเฉพาะวิธีการทำโครงงานการนำเสนอ ผมขอให้โครงงานนี้อยู่ต่อไปและมีปีต่อไปและอยากให้เพื่อนๆทั่วประเทศไทยได้เข้าร่วมโครงการนี้ครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับกิจกรรม CalTech เติมพลังปัญญาปลูกต้นกล้าเยาวชนปี 2 นะครับก็ได้รับกิจกรรมดีๆจากทาง CalTech นะครับและก็สถาบันคีนันซึ่งได้ให้เกียรติกับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งนักเรียนของเรานะครับก็ได้รับความสนุกสนาน ซึ่งภาพเหล่านี้บางกิจกรรมนักเรียนไม่สามารถทำได้ในชั้นเรียน นักเรียนสามารถรับประสบการณ์นี้เพิ่มเติมจากทางพี่ๆที่เป็นอาสาสมัครรวมถึงพี่ๆที่มาจากทาง CalTech ที่ได้จัดกิจกรรม CalTech เติมพลังปัญญาปลูกต้นกล้าเยาวชนปี 2 โครงการต่างๆ เหล่านี้นะครับก็ได้รับความสนับสนุนด้วยดีจากทาง CalTech และทางสถาบันคีนัน โดยการเรียนรู้แบบโครงงาน ซึ่งโครงงานในปัจจุบันมีความสำคัญ เพราะทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้แบบการวางแผน การทำงานเป็นขั้นเป็นตอน ความสามัคคี รวมถึงการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยเรียนรู้จากสิ่งที่ผู้เรียนสนใจและอยากทำนะครับ ในตัวแทนคุณครูและนักเรียนก็ขอขอบคุณทางพี่ๆคาเทคนะครับ รวมถึงสถาบันคีนันที่ได้จัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ขึ้น หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับว่าทางคาเทคจะจัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ให้กับน้องๆ เยาวชนไทย ตลอดไปนะครับ โดยกิจกรรมเหล่านี้ ภาพที่เห็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะครับ น้องๆ ได้รับความสนุกสนาน ได้รับประสบการณ์ที่ดี ได้เพื่อนใหม่ ได้รู้จักคุณครูท่านอื่น ๆ ได้รู้จักพี่ๆ ท่านอื่นๆนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็ ทางตัวคุณครูเองก็ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ จากกิจกรรมต่างๆ ซึ่งบางทีกิจกรรมเหล่านี้ไม่สามารถพบได้ในโรงเรียน เราจึงขอขอบคุณทาง CalTech นะครับที่ได้จัดกิจกรรม CalTech เติมพลังปัญญาปลูกต้นกล้าเยาวชนปี 2 และคงมีกิจกรรมในปีถัดๆไป และอาจเลือกจังหวัดสระแก้วเป็นจังหวัดต้นแบบขอบคุณครับ
ในฐานะที่เป็นตัวแทนครูนะคะจากโรงเรียนบ้านมหาเจริญนะคะ ได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการ CalTech เติมพลังปัญญาปลูกต้นกล้าเยาวชนปี 2 นะคะ รู้สึก มีความภูมิใจแทนเด็กๆ แล้วก็ดีใจแทนโรงเรียนที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการดีๆแบบนี้นะคะ เมื่อได้เข้าร่วมโครงการตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมานะคะ เด็กๆ เมื่อได้รับทราบโครงการจากครูก็มีความกระตือรือร้นที่จะทำกิจกรรม และยิ่งเขาได้มีโอกาสเข้าร่วมการอบรม เขายิ่งมีแรงบันดาลใจที่จะทำ โครงงานให้ได้ดีขึ้น และก็มีความตั้งใจมาก ในส่วนของโรงเรียนบ้านมหาเจริญเอง เมื่อท่านผู้อำนวยการผู้บริหารทราบว่าโรงเรียนเราได้รับคัดเลือก ท่านก็ได้รับคำแนะนำให้เด็กๆนะคะ ว่าเป็นโครงการที่ดีมาก แล้วก็ให้เด็กๆตั้งใจ แล้วก็คุณครูเองก็ต้องตั้งใจให้ความรู้เด็กๆ เพื่อที่จะ พัฒนา กิจกรรมของ Caltex มากกว่านี้ การที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้นะคะก็จะเน้นเรื่องการทำ project based ก็คือการเรียนรู้ผ่านโครงงาน ซึ่งมีประโยชน์มากในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ และก็ทุกๆวิชานะคะ แต่เราภูมิใจมากที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมในครั้งนี้ เพราะว่าเด็กๆได้มีโอกาสทำโครงงานเกี่ยวกับวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งปกติ ก็ทำอยู่แล้วค่ะ แต่ครั้งนี้เด็กๆได้ทำแบบรู้กระบวนการที่ถูกต้อง แล้วก็ ชัดเจนมีอาจารย์แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำค่ะ น่าจะได้ผลมากกว่าทุกครั้งที่คุณครูได้สอนมา และต้องขอขอบคุณ Caltex มากนะคะ ที่ได้ส่งเสริมกิจกรรมดีๆแบบนี้ อยากจะให้ Caltex จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้กับทุกๆจังหวัด เพราะว่าเด็กๆกลุ่มนี้ที่เขาจะได้มีการพัฒนาเป็นโอกาสดีๆค่ะ สมมุติว่าปีนี้สาธิตสระแก้ว เด็กสระแก้วเองก็มีความมุ่งมั่น แล้วก็ตั้งใจจะทำกิจกรรมให้ดีที่สุด อยากให้ Caltex จัด กิจกรรม Caltex เติมแรงปัญญาปลูกต้นกล้าเยาวชน จัดปี 2 แล้วก็ขอให้มีปีต่อๆไปอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับวันนี้รู้สึกยินดีมากเลยครับที่ได้มาร่วมโครงการ Caltex เติมพลังปัญญาปลูกต้นกล้าเยาวชนผมติดตามโครงการนี้เป็นปีที่2แล้วครับ ก็รู้สึกว่ามันประทับใจมากเลยต้องติดตามมาเป็นครั้งที่2นะครับสาเหตุก็คือว่า เราได้มีการฝึกในการถ่ายทอดนะครับให้กับ น้องๆที่อาจจะถือว่าโอกาสน้อยกว่าเด็กๆในเมืองนะครับให้เขามีโอกาส ในการฝึกการนำเสนอ มีแนวคิดนะครับคิดเป็นระบบคิดตั้งแต่ต้นจนถึงจบนะครับรวมถึงการกล้าแสดงออกต่างๆนะครับการเข้ามีส่วนร่วม ในทีมเดียวกันการใช้ชีวิตที่เป็นทีมนะครับผมคิดว่า เราได้สิ่งที่ผมมาทำในวันนี้กับเพื่อนๆที่เป็นอาสาสมัครนะครับรู้สึกมี ความประทับใจในเรื่องของว่าเราได้มีการ ถ่ายทอดในสิ่งที่เรารู้นะครับยกตัวอย่างง่ายๆก็คือจะนำเสนอยังไงนะครับแนวคิด ที่เป็น ในระบบของ Project Based Learning นะครับอย่างที่เราทราบกัน ในตรงนี้นะครับส่วนในเรื่องของว่า อนาคตจะเป็นยังไงผมรู้สึกว่าอยากจะให้บริษัทของเรานะครับ Caltex เนี่ยได้มีการสานต่อโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆเพราะยังมีเด็กที่ยังต้องการโอกาสแบบนี้อีกค่อนข้างเยอะนะครับ สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่า มีประโยชน์มากๆคือว่าเด็กเหล่านี้เป็นตัวแทนของโรงเรียนและสิ่งที่เขาจะนำกลับไปใช้ในโรงเรียนของเขาเป็นผู้นำในโรงเรียนของเขาเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นการต่อยอดที่ มหัศจรรย์มากนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากเห็นก็คือว่าอยากจะเห็นชนบทหรือว่าชุมชนในต่างจังหวัดเนี่ยมีโอกาสแล้วก็มีโอกาสที่จะในเรื่องของพัฒนาเด็กพัฒนา แนวคิดต่อไปนะครับเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติครับยินดีมากเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ผมวิชานิมิตมานิตนะครับ มาจากแผนกแบรนด์นะครับ ก็ปกติทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของโฆษณาและประชาสัมพันธ์ รวมถึงการตลาดของบริษัทน้ำมันคาวเท็กซ์นะครับ ก็วันนี้มาในฐานะโอกาสก็คือว่าเป็นส่วนหนึ่งของอาสาสมัครโครงการคาวเทคเติมพลังปัญญาปลูกต้นกล้าเยาวชนปี 2 ซึ่งปีที่แล้วผมก็ได้มาด้วยนะครับ ในปีนี้เราก็ยังยึดคอนเซปต์เดิมก็คือเป็นเรื่องของ Project Based Learning นะครับ ซึ่งน้องๆเนี่ยจะมีโอกาสได้คิด ได้นำเสนอ ได้วางแผนงานด้วยตัวเอง โดยทางเราเนี่ยทีมงานทำหน้าที่แค่ว่าจุดประกายให้น้องๆสามารถเนี่ยนำแนวทางคิดเนี่ยไปใช้ปฏิบัติได้ กลุ่มที่ผมทำงานในวันนี้นะครับชื่อกลุ่มโรคระบาดนะครับ ในกลุ่มโรคระบาดเนี่ยเราจะทำวิธีนำเสนอของน้องๆ เรียกว่าใช้วิธี role play บวกกับ brainstorm role play ก็คือน้องๆนี่มีโอกาสที่จะสามารถเล่นละครนะครับ เพื่อที่จะแสดงให้น้องๆดูว่า มีกิจกรรมอะไรได้บ้างที่สามารถทำให้เยาวชนในพื้นที่เนี่ยมีส่วนคิดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตำบลของเขาเองนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตำบลเล่าคร่าวๆก็คือว่าเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นว่ามีโรคระบาดเกิดขึ้นในตำบล แล้วเพราะนี้น้องๆจะทำยังไงเพื่อแก้ไขปัญหานั้น เขาก็จะทำวิเคราะห์สรุปและหาแนวทางแก้ไขปัญหา ก็น้องๆให้ความร่วมมือดีมากนะครับ สนุกสนานแล้วก็ละครเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ช่วยละลายพฤติกรรมเขาได้ดีมาก ก็หวังว่าปีหน้าเนี่ยน้องๆเนี่ยจะกลับมาพร้อมกับแผนงานที่ดีเยี่ยมนะครับ ก็ ปีหน้ายังไงผมไม่พลาดแน่นอน เพราะว่านอกจากเราเนี่ยมาให้ความรู้น้องๆ แล้วตัวเราเองก็รู้สึกว่าสนุกมาก และก็อยากจะมาร่วมกิจกรรมนี้อีกนะที่ผมเป็นอาสาสมัครที่เข้าร่วมโครงการคาวเทคเติมพลังปัญญาปลูกต้นกล้าเยาวชนปี 2 นะครับ วันนี้ก็มีความรู้สึกยินดีที่มีส่วนร่วม หนึ่งในเป็นความสำเร็จของน้องๆนะครับ สนุกมากครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐปวีบินมูอินนะคะ เป็นอาสาสมัครจากบริษัทเชฟรอนไทยจำกัดค่ะ ปีนี้นะคะเป็นปีแรกที่ได้มาเข้าร่วมโครงการ Caltex เติมพลังปัญญาปลูกต้นกล้าเยาวชนปี 2 นะคะ โครงการนี้เนี่ยนะคะเป็นโครงการที่สนับสนุนการเรียนรู้ของนักเรียนนะคะ ระดับมัธยมต้นนะคะ ผ่าน Project Based Learning นะคะหรือว่าเป็นการเรียนรู้ผ่านโครงงานนะคะ ฐานที่ได้มาสอนน้องๆในวันนี้เนี่ยเป็น เรื่องเกี่ยวกับการล้างมือนะคะขั้นตอนการล้างมือ 7 ขั้นตอนนะคะแล้วก็หลักๆแล้วเนี่ยก็คือเรื่อง topic นี้หรือว่าหัวข้อนี้นะคะเป็นแค่หัวข้อตุ๊กตานะคะเพื่อที่จะเน้นไปทางว่าเทคนิคการนำเสนอที่ดีเป็นยังไงนะคะเพื่อให้น้องๆเนี่ยเอาไปใช้กับโครงงานที่เขาจะนำเสนอในช่วงปลายปีนี้ค่ะถ้าเกิดถามว่าอยากจะมาเข้าร่วมโครงงานอีกไหมนะคะสำหรับปีหน้าเนี่ยขอบอกว่ายินดีค่ะ ขอบคุณนะคะ